วันนี้เรามาทำเครื่องดื่มสมุนไพรกันนะคะ เราจะมาทำน้ำตะไคร้นะคะ น้ำตะไคร้ที่เราใช้ในสวนครัวเรานี่แหละ เวลามาทำเป็นเครื่องดื่มอร่อยมากๆเลยนะคะ หอมนะคะ มีสรรพคุณนะคะ ช่วยแก้ท้องอืดท้องเสีย ลมแน่นจุกเสียดขับปัสสาวะนะคะ ตะไคร้ที่เราผสมเครื่องแกงกันนี่แหละ สรรพคุณเขาเรามาทำน้ำเป็นเครื่องดื่มทานเย็นๆกันนะคะ เราก็มีส่วนผสมนะคะ มีตะไคร้นะ ตะไคร้หั่นท่อน 2 ถ้วยตวงนะคะ น้ำเปล่า 8 ถ้วยตวงนะคะ น้ำตาลนะคะ 2 ถ้วยตวงนะคะ เกลือเศษ1/4ช้อนชานะคะ นี่นะคะ ตะไคร้เราก็หั่นเป็นท่อนๆเหมือนเราแกงนะ แล้วเรานำไปต้มกับน้ำนะคะ เราไปต้มกับน้ำให้กลิ่นออก แล้วเทคนิคก็คือใส่ใบไปด้วยนะ สีจะออกสวยมากเลยนะคะ เรามาทำกันเลย ตะไคร้เราล้างน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราล้างน้ำมา เดี๋ยวเราหั่นแล้วเราล้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราหั่นเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปต้ม น้ำเขาจะออกได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วเรานำมากรองนะคะ แล้วเรานำมากรองแล้วผสมน้ำตาลทรายและเกลือแล้วเราไปต้มอีกครั้งนะคะ นี่นะคะ ใบก็เหมือนกัน ใบเราหั่นท่อนนะคะ เราหั่นให้ครบให้หมดเลยนะคะ แล้วเรานำไปต้มกันค่ะ แล้วเราหั่นให้หมดแล้วเราไปต้มกันนะคะ เราล้างน้ำเสร็จเราเอามาต้มเลยนะคะ ต้ม เดี๋ยวเรากรองนะคะ รอให้สรรพคุณของตะไคร้ออกมานะคะ ประมาณ 20 นาทีนะคะ น้ำสีสวยจะออกมาเลยนะคะ น้ำของตะไคร้จะออกมาเลย พอกรองแล้วเราใส่น้ำตาลกับเกลือนะคะ แล้วตั้งไฟอีกทีหนึ่งพอเดือด แล้วเย็นลงเราใส่น้ำแข็งจัดเสิร์ฟนะคะ จัดเสิร์ฟ เราจะใส่ขวด ใส่ตู้เย็น ใส่ช่องฟรีซก็ได้นะคะ ไว้ทานนานๆนะคะ เราทำเสร็จมาแล้วนะคะ กรองเรียบร้อย ใส่น้ำตาลต้มเรียบร้อย มาใส่น้ำแข็งจัดเสิร์ฟกันเลย น่าทานมากๆเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าพืชสมุนไพรในบ้านเรา ในครัวจะเป็นน้ำดื่มที่อร่อยมากๆและหอมมากๆเลยนะคะ สรรพคุณมากมายเลยนะคะ ค่ะ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ